หลวงพ่อคูณ พระอริยสงฆ์ผู้เปี่ยมไปด้วยความเมตตา ผู้ที่รับการยกย่องว่าเป็นเทพเจ้าแห่งด่านขุนทด ในปีพ.ศ. 2535 ท่านได้ถูกพระราชทินานามเป็นพระญาณวิทยาคมเถระ และในปี 39 ท่านได้ราชทินานามเป็นพระราชวิทยาคม หนึ่งในเรื่องเล่าที่ซอประทับใจมากๆสำหรับหลวงพ่อคูณนั้นในวัย 70 ปี พ่อคูณนั้นได้บำเพ็ญทานบารมีที่ยิ่งใหญ่บริจาคร่างกายตัวเองทำพิธีกรรมเป็นครูใหญ่ให้แก่ภาควิชากายวิภาคศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยหลวงพ่อท่านนั้นได้ตัดสินใจว่ากูจะขอเป็นครูใหญ่แบบให้ผ่าไม่เลือกแบบเป็นโครงกระดูกการตัดสินใจในการทำพินัยกรรมยกสรีระสังขารของท่านให้เป็นครูใหญ่นั้นไม่ได้หมายความว่าหลวงพ่อจะไม่คิดถึงความรู้สึกของญาติพี่น้องลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายท่านกล่าวว่าลูกหลานเอ้ยให้เขาไปเถอะเขาจะได้เอาไปใช้เป็นประโยชน์อย่าได้พิริพิไรเหนี่ยวรั้งไว้เลยนี่คือหนึ่งเรื่องราวสตอรี่ของหลวงพ่อคูณที่ทำให้ลูกศิษย์หลายๆท่านต่างศรัทธาเป็นอย่างมากค่ะและอีกหนึ่งรายการที่ลูกค้านะคะที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อคูณได้ส่งมาให้ซอได้ทำการเลี่ยมแหวนหลวงพ่อคูณในรุ่นแบบพัดยศถูกจัดสร้างขึ้นในปี 36 และ 37 ให้ซอได้ทำการออกแบบเลี่ยมจับขอบตัวเรือนแบบเรียบเกลี้ยงเงาหรูหราคลาสสิกแบบดูดีโดยเลือกประดับด้วยการฝังเพชรแท้ขนาดไซส์ 2 ตังจำนวนถึง 16 เม็ดจับขอบทองด้วยทองคำแท้เปอร์เซ็นต์สูงถึง 90% ทั้งด้านนอกและด้านในโดยเน้นท้องวงให้มีความหนาเสริมรองรับการใช้งานในระยะยาวค่ะเปิดโชว์อักขระด้านใต้ท้องวงยกหน้าพระให้มีความหนาป้องกันจมูกหน้าพระสึกโดยแหวนชิ้นนี้นะคะถูกขึ้นตัวเรือนด้วยน้ำหนักทองโดยประมาณ 8 กรัมกว่าๆถึง 9 กรัมค่ะโดยทำตามไซส์ขนาดนิ้วของผู้สวมใส่หรือผู้บูชาแล้วขัดชุบตัวเรือนด้วยทองคำขาวเป็นการจบขั้นตอนของการทำงานแหวนที่ทรงคุณค่าชิ้นนี้ค่ะงานให้ลูกค้าพร้อมใบเซอร์เปอร์เซ็นต์ทองและใบรับประกันของทางร้านให้ลูกค้าได้อุ่นใจงานเลี่ยมทองคำแท้เปอร์เซ็นต์สูงจริงท่านใดสนใจสั่งทำหรือให้ทางร้านออกแบบงานเลี่ยมสวยๆแบบนี้สามารถติดต่อทักแชทหาเราได้ที่ห้างทองรักสิริคลองหลวงปทุมธานียืนหนึ่งงานเลี่ยมทองคำแท้เปอร์เซ็นต์สูงกับห้างทองรักสิริคลองหลวงเลี่ยมซ่อมครบจบในที่เดียว